โอ้ย
พี่โอ๋
ฮะ
อยากไป ฉีดวัคซีนไหม
โอ้ยบัวไอ้โอซ่า
ทำไม
วัคซีนเนาะมันไม่ใช่ยานี่
ทำไมไม่ไป
วัคซีนอ่ะ
ฉีดยา
อันตรายด้วยลูกค่อยฉีดแค่เพียงครั้งเดียวในชีวิตคนเราอ่ะวัคซีนอ่ะ ตอน
ฉีดยา ต้องฉีดยา
ทำฟันน่ะ
ต้องฉีดยานะพี่โอสกปรกมาก
ไม่ฉีดหรอก ฉีดทำไมมียาดีอยู่ เข้าใจยัง มียาน่ะดี แต่วัคซีนไม่ดี นะ เพราะว่าเขาไม่ให้ฉีด อะไรบ่อยๆเขาให้ฉีดแค่ครั้งเดียวชีวิตคนเรา
ต้องฉีดยาก่อนฉีดยาก็
วัคซีน วัคซีนไง
ยิบเลย ต้องเจ็บนิดหน่อย
ได้เข็มเนาะ มากกลัว
ฉีดยาต้องเจ็บนิดหน่อย
เจ็บอะไรเจ็บนิดหน่อย พี่โอ๋ แควเสีย พี่น้อง
เพชรเดียว
พี่โอ
บ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์บ่ขึ้นเลย
โอ้ย ไปเงือกไปเลย
นี่เพิ่นมาแล้วพี่คมมาแล้วสวัสดีพี่โอ๋คนงามเพิ่นว่า
อ้าว
นำหาแขวแขวเสีย
พี่โอ ต้องฉีดวัคซีนน่ะต้องเจ็บนิดหน่อยอ่ะฉีดวัคซีนอ่ะ
ต้องฉีดวัคซีนนะต้องเจ็บนิดหน่อย
พี่โอสกปรกมากต้องไปฉีดวัคซีน
พี่โอไม่ได้สกปรกอะไรเลย
พี่โอสกปรกมากต้องไปฉีดวัคซีน
ใช่
โอ้แหละสะอาดจริง
ต้องไปฉีดวัคซีนก่อนดูวัดน่ะ
ก็สะอาดพอแรงแล้ว
พี่โออาบน้ำทุกวัน เห็นบ่เนาะมันนี่เนาะ ทำทาไหมเบิ่งเอาไหมเบิ่งทำทาไหมเบิ่งตอนย่างเอามานี่จะมาปิดประตูทำทาไหมเบิ่ง
ปิดประตูปิดประตู
จริงสิ
ปิด ปิดยัง
พี่โอ
ร่วง
พี่โอ
นะ
ต้องไปฉีดวัคซีนก่อน พี่ต้องเจ็บนิดหน่อยอ่ะฉีดวัคซีนอ่ะ
เจ็บนิดหน่อยนะวัคซีนเข้าใจไหมพี่โอ
เข้าใจไหมพี่โอ
ไม่เอาด้วยหรอกไม่เสี่ยงความเป็นความตาย
นี่
อะไรที่แบบว่า
ฉีดวัคซีนก็เป็นความตายไปแล้ว
ไม่ ฉีดวัคซีนนิดหน่อย ต้องฉีดวัคซีน
ไตตั้นยังฉีดเลย
ของเต้ต้ายังไม่ได้ฉีดเลย
น่ากลัวนะคะ
เห็นไหมไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
เขาจะเต้นขึ้นมาเนี่ย
เห็นไหมไม่ได้
น่ากลัวไหมอะลูก
ฉีดวัคซีนเลยนะพ่อ ดู เห็นไหมไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ฉีด ผมครึ่งปีอาทิตย์ก็มา
อ๋อผมเพิ่งไปตีกอล์ฟมา
อีกก็
ของไม่กินของนะ
สนามใดมาไปตีกับสนามใด
ไปตีกอล์ฟสนามไหน
ใช่
ไตตั้นโมมากไปแล้ว
เนี่ยพ่อข้ารถไหล รถไหล
รถไหล พี่โอ๋แขวเสียน้ำหาแขวให้พี่โอซอยเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้โห รถพัง
แล้วก็หาแขวซอยเพิ่นให้แขวเสีย
เลย ไอ้สีน้ำเพิ่มเติม
เดี๋ยวข้าขี้หวยเลยเหนียว
โคมันกลืนลงคอเอาบ้านนี้
บัวเลยจ้ะบัวเลย เรื่องจริง
มันกลืนลงคอปักให้แล้วครับปักหมุดให้แล้ว
ใส่บ่ได้เลย
บ่ได้ไลฟ์สดดนมีแต่ผู้ติดตามฮอดปีฮอดเดือนว่าซั่น
เจ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผม
โอ
ครับผม
ตามค่ะตามมาดีแล้ว
ติดตามแล้วดีแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยว ปกป้องนะ เอาเจ้ามาเว้านำผมเพิ่นเนี่ยเพิ่นอยากเว้านำเจ้าหลายคนนี่เอาอ่านคอมเมนต์เว้านำเพิ่นนี่
คอมเมนต์เหรอคะ
นี่เด้เพิ่นคอมเมนต์มาหาเจ้านี่
มั่ว
นี่อ่านเพิ่นแน่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพูด บักหลายหนึ่ง
น้องสีดำ
ผู้ใดให้100เพิ่นสิร้องเพลงให้ฟัง
โอ้ย
เดี๋ยวชอบสีไหน
ฮะ
ชอบสีไหน
ชอบสีอะไร
ตุ่มหูอันนั้นหูนั่นบ่มีหม่องสิห้อยพี่น้อง บ่มีฮอดหม่องสิห้อยแล้วหูน่ะ
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ก็ส่วนอันนี้อันนั้นมันเป็นเพชรไอ้ เม็ดเดียวไงลูก
ตุ่มหูบ่มีหม่องสิห้อยแล้วตุ่มหู
เดี๋ยว
เม็ดเดียวสองเม็ดอันเนี้ย
นี่
อยู่ทางไหน
แขวเสียพี่น้องนำหาแขวยังวะ สำบายดีครับน้องเจสำบายดีครับ
เจเดี๋ยวนอนแบบโอ้ย พ่อมา
หาพ่อว่าละเจ้าก็ได้
นะ ไม่หยิบหนี
อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับผม
พี่โอ๋อะไรยัดไปน่ะ พี่โอ๋อะไรยัดไป
เข้ามาก็จะลืม
นะ
อะไรยัดไป
เดี๋ยว
ฮะ
นี่เดี๋ยวอันนี้อันน้อย
แล้วไม่ได้ใส่อีกอันเนี้ยใส่เขียวนี่ก็จะเป็นมักคักเนาะเจ้าก็ได้
พี่โอ๋
อันนี้ก็มันวองอยู่นี่แหละจ้ะ
ยัดอะไรเข้าไปน่ะ
วองเท่หนีก็เรื่องแค่
พี่โอ๋ พี่โอ๋
ฮะ
ยัดอะไรเข้าไปนะพี่โอ๋
ยัดอะไรล่ะ
พี่โอ๋ยัดอะไรเข้าไป
พี่โอก็ยัดแข้วเข้าไปไงแข้วหลุด
ไหน
พี่โอก็แข้วว่อง
ไหนแพ้ว
พี่โอก็แข้วว่อง
หาง
ไปได้แข้วมาแต่ใส
เอาขึ้น
ไม่ได้แค่มันจะใส
ใครที่ว่างงานนะครับผมช่วงนี้ใครที่ว่างงานเนาะไม่ว่าสาขาไหนก็ทัก inbox กันเข้ามานะครับ ทัก inbox กันเข้ามาแล้วผมเดี๋ยวให้ผมให้ชื่อเบอร์โทรที่อยู่เพื่อที่จะติดต่อนะครับผมใครว่างงานสาขาทุกสาขามีตำแหน่งทุกตำแหน่งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม
จริงๆแล้ว เป็น จริงๆแล้ว ผมเป็น ประธานบริษัท
อะไรนะลูก
ผมเป็นประธานบริษัท
ผมเป็นประธานบริษัท บริษัทอะไร
ประธานบริษัทนี่ล่ะ
เป็นประธานบริษัท เห็นบ่ดอกแขวนี่เนาะ จำลองเหตุการณ์ไหมเบิ่งตอนที่ย่างเข้ามาที่แรกกัน จำลองเหตุการณ์ไหมเบิ่ง
พี่อ๋อเมื่อกี้ยัดอะไรเข้าไป
ตอนนี้ทุกสาขายังว่างนะพี่น้องใครอยากทำงานนะครับผมทุกสาขาทุกตำแหน่งยังว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สมัครกันเข้ามาหลายๆครับสมัครกันเข้ามาหลายๆกดหัวมาหลายๆพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์เพจนะเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตัวนี้แบ่งพี่เบสด้วยแบ่งให้พี่โอด้วยนั่นเสด็จกับเขามาให้ เอาออกจากถุงเอาไปให้พี่เบสแบ่งใส่ถุงกลับมา ให้พี่โอด้วยซื้อมา2 ถุง ไปแล้วพุ่นเพื่อสิไปแบ่งกับเขาให้พี่โอครับพี่น้อง ช่างพูด เลยนะหลานชายพูดว่า เนี่ยทีเจ งานเอียงอายงานกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบนะครับผมเพิ่นรับสมัครพนักงาน
ตั้งกล้องตอน
ครับผมกล้องวงจรปิดครับผมพี่โอว่า
ปิดกล้องตอนเปิด
นะครับผม กล่องวงจรเปิดกับกล่องวงจรเปิดขันว่าซั่น <laughs> ขันบ่เปิดกับบ่ติดแม่นบ่ นะครับผม ก็คือ <coughs> รับสมัครหลายอัตราหลายตำแหน่งนะครับผมอย่างเช่นสาขาขอนแก่นนะครับผมพนักงานบริการ สาขาโคราชสาขา
ต่อกับทางแชทได้ค่ะ
พิษณุโลกนี่ครับผมติดต่อมาทางเพจได้นะครับผมเพจมิตร
เขาเปิดแฟลชได้ปะ
กสิเปิดแฟตเป็นน้ำหาซอยนี่ไหม เขาปิดบนไหนกับบ่จัก ไหนล่ะพุ่นไหนกับเขาไม่พี่โอเหรอ
แม่นบอก
มันบอกมาเงินเดือนตามวุฒิการศึกษานะครับผม โอ้ย
ผมชอบเอ
เจ้าขอกล่องเข้ามาเลยครับพี่คมจะขอกล่องเข้ามาเลยครับ
ผมรักดีแค่ซีนะครับ
เดี๋ยวผมจะกดรับให้ครับ ขอกล่องเข้ามาเลยครับผมเดี๋ยวจะกดรับให้ ขอเข้ามาในไหลนะครับ
แม่นบอก
หาเห็นบ่ล่ะพุ่นว่า
เห็นไหมจ้ะ
ท่านเห็นอยู่จำลองเหตุการณ์ไหมเบื้องตอนเจ้ายางเข้ามา กลมซองอยู่นี่โดนเติบแล้ว
อะฮะ
เพื่อกลมซองอยู่นี่โดนเติบแล้วหาอยู่นี่โดนเติบแล้ว
พ่อ
ครับผม
เดี๋ยวโทรศัพท์มา
ครับว่าจังไหนครับ
แล้วโทรศัพท์เตตัน
หาโทรศัพท์ไตตันไปดูดิอยู่ไหน
เตตันอยากดูมิสเตอร์บีน
อ๋ออยากดูมิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีนเดินยังไง
เดินนี้เลย
อ๋อมิสเตอร์บีนเดินอย่างนี้เลย พี่โอเดินไง
พี่โอเดินนี้
โอ้ย จำลองเหตุการณ์มึงอ้าวเกิดดึงประตูตัวเนาะ แล้วก็ปิด ได้ก้มหน้าเว้นจำลองเหตุการณ์มึง กำลังทำแผนสารภาพ
หวาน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 
ถามมาจาก
ไทยไทยไทยคาบา
มันสิกระเด็นไปไกลปานนั้นสมบ่
ฮะ มันอยู่กับโตข้าวเหนียว เกี่ยวกับใจอยู่เนาะ
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละจะว่าไง
เอ้าน่าจะไม่ได้ออกมากับพี่โอเหรอ
เห็นก็มันไหน
เก็บล้อ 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 นี่ได้ล้อแล้ว กันทิ้งเหรอ
ไหน มียังไม่เห็น
ก็เนี่ยเหรอ แล้วลงมาจะเรียน
อ๋อ รถน่ะเหรอ
ล้อรถมันจเลตนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคนนะครับเด้อ170คน140คนนะครับผม เขามาเบิ่งพี่โอนะครับ140 150แล้วครับผม นะครับกราบสวัสดีสวัสดีปีใหม่นำเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เนาะบ่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าเราก็
นี่
บันทึกเสียงบันทึกภาพส่งมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิดสุภูทุกคนอยู่นะครับผม
ผมรัก FC นะครับ
อะไรนะลูก
ผมรัก FC นะครับ
ผมอะไรนะ
ผมรัก FC ครับ
ผมรัก FC นะครับ อ๋อคือหูจักเว่าว
โอ้ยรถตกจังเลย
ว่าวไม่เบิ้ง
ผมรัก FC นะครับ
ผมรัก FC นะครับคือหูจักว่าว เฮ้
ไอซีน้ำเพลิงเสง ไอ
หูจักว่าวผมรัก FC นะครับโพดไตตัน ซองหาอยู่นี่โดนเติบเลยพี่น้อง
ค่ะ
หาอหยังหาแขว แขวแล้วหลุด
แม่นหนูอยู่นี่ก็จริงพี่จ๋าแต่ว่าหนู หาแล้วบ่เห็นแม่จ้ะ
หาแขวแขวแล้วหลุด
จับโจรจับโจร
พี่ก็รักหนูพอนะ
นี่จับได้แล้ว
แขวมันเหล่มหน่อยมันนั่นสันบ่เดียวนี้
ย้อน
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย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 
อืม
โอ้ยตกลงมาในน้ำเลย
พี่โอ
นี่อะไร
เพิ่นถามว่าเอาตรงๆเพิ่นถามว่าคือบ่ใส่เสื้อผ้าดีๆแน่
สุดร้อนเนาะ
ห่วยเพิ่นว่าสุดนอนเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ นอนจ้าดึกทำเหนื่อยป่านนี้หรอ ให้หนูไปใส่อิหยัง
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
โทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ น้องไตรตั้นครับผมน้องไตรตั้น
ต้น
น้องไตรตั้น
หืม
หือเพิ่นว่า ห้องหลายซื้อร้านเพิ่นบ่ถือหือเพิ่นว่า
ห้อง
ใส่ล่ะ
จับได้แล้ว
จับได้แล้วสวัสดี170ท่านด้วยนะครับผมเนาะ
นี่ว่า ไอ้ โอ้ยรถ
เพิ่นย่างหาแขวพี่น้อง เพิ่นย่างหาแขวเพิ่นก็เลย
นี่ทับเลย
พาเพิ่นหาแขวบ่ได้พ้อหน้ากันก็เลยว่า
ไอซี
ไลฟ์สดให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแน่นะครับผมว่า
ไอซี
ตอนนี้เพิ่นมีชีวิตอยู่จะแบบใดนะครับผมกี่ขวบแล้วครับไตตัน
ไอซีน้ำเพย
ไตตันกี่ขวบแล้วครับ
2 ขวบ
เอา4 ขวบแล้วครับ
4 ขวบแล้ว
ผมรัก FC ไหม
แล้ว FC อันนี้รถไฮลักซ์รีโวคนตำรวจ
รักมากไหม
นี่ไฮลักเลโวขนรถตำรวจ
อืม
ไฮลักเลโวขนรถตำรวจเลย รถตำรวจนะ
อืม โอ้ย
อ้ายเจ็บท้อง
เจ็บท้องเอียง
อันนี้ นี่เนี่ย รถตำรวจ
ครับครับ
ขนไฮลัก
ครับ
รีโวคันสีชมพู
เอาตังค์ไม่ให้พี่โอ
ตั้งอยู่ไหน
หาเขียวแปลว่าอะไรหาฟันก็หาฟัน <laughs> สาวน้อยปากแดงคนนะ หาเขียวหาฟันนะ
ผมรัก FC นะครับ
ผมรัก FC นะครับอย่าไปปิดกล้องเลยลูกแมว ผมรัก FC นะครับ
ผมรัก FC นะครับ
นะครับผม ฝากนำนะครับเด้องานกล่องวงจรปิดนะครับผมกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบนะครับ
ตีลังกาเลย
กำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบตอนนี้ต้องการกำลังพลอย่างมากเนาะต้องการแรงงานอย่างเยอะเลยนะครับผมบ่ว่าสิเป็นสาขาแต่ละสาขาทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ เรื่อง ค่าตอบแทนเนาะเรื่องค่าตอบแทนก็อยู่ที่ประสบการณ์และ วุฒิการศึกษานะครับผมเรื่องค่าตอบแทนนะครับผมผู้ใดมีประสบการณ์ด้านนักคีตวิทยาเราก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผม ช่วงนี้กำลังขยายธุรกิจ อยู่นะครับผม ก็เป็นฐานที่มั่นนะครับผมให้ทุกคนสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมฝากน้ำพ่อพี่น้องนี่แหละครับผมผู้ใดอยากฝากลูกฝากหลานเขามาเหตุการณ์เหตุงานเนาะ บ่ว่าสิเป็นสาขาทั้งภาคอีสานนะครับผมสาขาทั้งภาคอีสานคือสาขาขอนแก่นโอ้ยอย่าเคาะได้เลยลูก อย่าเคาะไรลูก
ทำไม
ไม่เล่นไม่เอามันเสียงดัง
อันนี้หลุดแล้วอ่ะ
มันหลุดแล้วเนาะสาขาภาคอีสานก็คือขอนแก่นโคราชนะครับผม
อ๋อ อย่าเหยียบ
สาขาภาคตะวันออกจะเป็นสาขาชลบุรีพัทยา
เหยียบพ่อ เหยียบเท้าพ่อ
สาขา
เหยียบเท้า
กรุงเทพก็จะเป็นของสาขาสุขาภิบาล สาขาทั้งภาคเหนือก็จะเป็นของพิษณุโลกนะครับผม เนาะฝากพ่อพี่น้องไว้นำ
ลูก
สาขาทั้งภาคใต้ก็อยู่ที่นราธิวาสแล้วก็สาขาทางอุบลราชธานีก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
สถานี
ครับผมขอบคุณมากๆเลยน้องไตตั้นหล่อจังคิดถึงจังเลยนี่พี่โอท่าเรือ สวัสดีครับเลย
สถานีใต้ดิน
ครับผม พี่โอไปแล้วบอกพี่โอมาเอาเงินไปกินข้าวไปเร็ว ให้ทุกมื้อครับผมให้เพิ่นเก็บไว้
ตังค์ซื้อข้าว ไม่ห้องพี่โอมาทำไมห้องพี่โอรกอย่างนี้
ในห้องพี่โอรกอย่างนี้พอละ
ลบไปเลย
มีทั้งขนมมีทั้งเสื้อ เต็มไปหมดเลย
โอ้ยซักก็เอามากองไว้แล้วเรียบร้อย
ซักแล้วมากองไว้เรียบร้อยพี่โอบอกเอามากอง ตากหรือยังพี่โอตากหรือยัง ฮะ
อร่อย
เอื้อยให้มาซ้ำนี่
เดี๋ยวให้ไปเอาไปหมดเลย
นั่นเตตันมาให้ไปเบิดเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาค่าน้ำมันเขาเมื่อยบ่ได้ได้ลูก
เอาเป็นอะไร
เดี๋ยวให้เอาไปหมดเราซื้อขนมได้
<laughs> บ่เว้าซื่อ
พี่เฮียน
อาจารย์อยู่ไหนครับศรีเกตครับครับ อิหยัง
บอกพี่น้าว่าหนูให้หมา
ก็จะไปถ่ายบัตรก็สิพาไปตัวละ
จานต้นมาผ้าไปอ่ะ
มัน จะจำเลขที่บัตรประชาชนเจ้าของได้บ่ บ่ค่อยมันต้องจ้องให้แล้วก็เจ้าจะค่อยบ่ต้องไปเข้าแถว
บอกกันได้เลยท่าอย่างนี้
ฮะ ให้เข้าแถวก็ต้องไปแต่ตีห้าเด้
จะได้ขึ้น
คันถ่ายบัตรก็ต้องไปแต่ตีห้าคันสิเข้าแถว
วันวาน
เจ้าสิทนถ่าอยู่
ไอ้
ถ่ายบัตร
ไอ้
เจ้าก็ต้องไปเจ้าสิไปเลือกตั้งไปลงสสงสสของเขาซั่นบ่เดี๋ยวนี้
มันท่าเลือกรอจัน
อ๋อ
เพราะว่าบัตรเสีย
ไอ้
เพราะนั้น
รถควาย
ไปเหตุการณ์งานของข่อยที่หลัง
ไอ้ กระจกแตก นี่ ไอ้ ขึ้นไม่ได้หรอก
อยากถ่ายบัตรเพิ่นว่า
ไอ้ รถโอ้โห
อยากส่งชุดให้พี่โอเป็นชุดราตรีใส่สบายๆว่าซั่น
เอา ไอ้ จับโอ้ย
เอาเป็นชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก่อนนะคะ
ชุดอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่
ชุดราตรีมันมี
ไอ้ โอ้ย
ชุดหยังชุดว่ายน้ำซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ
โอ้ยก็เจ้ามักใส่แต่แนวนั้นเนาะสั้นๆเนาะ
ราตรีมันไม่แม่นราตรีไปยากมายาก
ใส่แต่ชุดสั้นๆนะชุดราตรี เจ้าสิไปราตรีกับผู้ใด
นั่นแหละ
แค่พี่รถโอ
บอกเขาจะซื้อมาให้ข่อยใส่ชุดราตรี
แค่พี่โอหยุด
หาเจอแล้ว อาจารย์ขอยาสีน้ำมันเลยจ้ะ
แค่พี่รถ
ครับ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 โอเคขอบคุณพ่อพี่น้องเพิ่นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์เพจนะเด้อพี่น้องเด้อเพจ
ไหนก็ติดตามพี่โอ๊ตไปตลอดไปนะคะแต่ว่าอาจารย์เติร์ดกับเก่าแล้วอยู่เลยล่ะ
เพจ กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนเนี่ย
งามนี้มีตาย โอ้ยพูดว่าไง
ครับครับครับอาเตตันบอ
เราเห็น บอ
กสวัสดีปีใหม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หันมาทางกล้อง
สวัสดีใหม่ในสปีดครูปด้วยนะคะ
เราพอดียังหายยังคลายเอง
มิตรภาพสวิตกรุ๊ปด้วยนะครับเตตันบอกโอ้ย
พ่อ
เอา
หันหลังให้พี่โอดูสิ
เออ
พ่อหันหลังให้พี่โอดู
เอา นี่มายืนข้างๆพี่โอแล้วบอกทุกคนว่าฝากกดไลค์กดแชร์
พี่โอ
อ่าน
พ่อหันหลังให้ดูสิ หันหลังให้ดูพี่โอ หันหลังให้ดูพ่อ
เป็นร้าน wedding โอ้ทักเข้ามาใน inbox นะครับ
หันหลังให้ดู
หันหลังดูเอาหันหลัง แล้วพ่อจีท่ายยังไงบ้านี้
หันหลังดีๆ
แล้วพ่อจีท่ายยังไงบ้านี้
หลังดีๆพ่อหันหลัง
นี่ดูโลโก้ก่อนนี่ก็พอแล้วนี่
โลโก้ปวก
โลโก้ปวกเนี่ย
จับนก
นี่หันหลังให้พี่โอดูมิตรภาพเร็ว
หนูแมลงสาบ
เอา นั่นเห็นแล้วพี่โอเห็นแล้วเนี่ยจะเห็น
ไหนหาย
อ้าวนี่นั่น โอเห็นแล้ว คนเมืองลอยก็คนมัน คนเสียไปใส่เบิดนี่
อุ้มหน่อย ครับ อุ้มไม่หน่อย
โอ้ยอุ้มหรอก
ครับอุ้ม
รักทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
รถยางแบนนี่นะค่ะ
โอ้ก็ มี แบบ ค่ะ
ข้าม ก็
มีรอ
ข้าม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 ไม่โดนหรอก
ผู้ชายอยู่ มีค่ะ
ไม่โดนหรอก
ดี
ไม่โดนหรอก
ยังไง
โอ้ยไอ้ยังใส่เต็มแขวอยู่บัดนี้
โอ๊ย
โอ้ย
ไปทางนี้อ่ะไปอ่ะ ไปทางนี้
นี่เพิ่นถามพี่โอท้องไหมคะ วิผู้บ่าวอยู่ท้องนี่
ไอ้ว่าของอ่ะ
บอกคนนี้
อยู่ตัวคนเดียวค่ะ
อยู่โต๊ะคนเดียวแล้ววะ เอาใส่มาท้องเอาวะ กินหลายก็มีแต่ขี้โพนแหละพี่น้อง
โอ๊ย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  ก็ แล้วก็เลี้ยวก็
มันมากจัง
โอ๊ย โอ้โห ตีแน่ตีแน่
โอ้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
เพลงนี้เขายังไม่ได้ เขาสักบาท
ครับผมขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับผม
อาจจะปลูกเลย
โอ้ยเว้ย เพจเสียงดังครับพี่น้อง โอ้ยไตตัน นะครับผมกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะซ้ำพ่อ ไอ เอานี่เบื้องกล้องนี่เบื้องกล้องนี่กราบสวัสดีพ่อพี่น้องเพื่อนนะครับผม
สวัสดีครับผมมีรถไทยรัก
ไม่ต้องโฆษณารถก็ได้ลูกเนาะกราบสวัสดีพ่อพี่น้องเพื่อนสุภูทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีจากประเทศไทยและก็สันทปปลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะที่เขามารับชมตอนนี้นะครับผมเพราะว่าบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะ นะครับผม เดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวสิมาหาพวงมาลัยออนไลน์อยู่พี่น้องเนาะคันผู้ใด โอนเงินมาค่าพวงมาลัยออนไลน์เดี๋ยวสิให้พี่โอเพิ่นร้องเพลงให้ฟังเนาะพี่โอเนาะบางเทื่อเดี๋ยวมื้อจัก100 200ยังดีเลยเนาะ นะครับผมโอเคครับผม แขวเพิ่นเสียแขวเพิ่นเสียครับมื้อนี้แขวเพิ่นเสีย นะครับผมซ้ำนี่แหละสวัสดีครับลูกบอกว่ากดไลค์ยังไง
กดไลค์กดแชร์งี้
กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดี ครับ